สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีงานพรีเมียมนะครับเป็นมีดเดินป่าด้ามบ้องเหล็กนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับเปิดคมมาไม่ได้หนาและไม่ได้บางจนเกินไปนะครับใช้งานใช้งานนะครับ จากปานกลาง งานหนักปานกลาง ค่อนข้างไปจนถึง หนักได้นะครับแต่ถ้าหนักมากๆเนี่ยก็เว้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่า คมมันออกมาแค่มาในโทนหนานิดๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้หนามากนะครับถ้าหนามาก เหมือนมีดด้ามบ้องที่ผมเคยมาลงขายเนี่ยตอนนั้นใช้ลุยไปเต็มที่เลยนะครับนะตัวนี้ก็ อยากให้ใช้งานสนุกเลยตั้งคม ลดความหนาลงมานะครับมาในโทนบางนะครับแต่ไม่ได้บางมากนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมนะครับและที่สำคัญนะครับที่บอกว่าเป็นงานพรีเมียมนะครับดูจากรูปทรงครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ โคตรสวยนะครับเป็นงานขัดมือผิวซาตินนะครับ ครับตั้งใจตั้งใจเอาของดีมาให้เพื่อนๆเลยนะครับขัดมือผิวซาตินนะครับ สวยจริงๆครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ด้ามที่เพื่อนๆเห็นก็ถักเชือกป่านนะครับหยอดกาวทั้งทั้งด้ามหยอดกาวทั้งด้ามเลยแล้วก็ทำสี สวยมากสวยจริงๆนะครับพิเศษวันนี้นะครับราคานะครับพร้อมกับซองใส่มีดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าจะโอนก็ได้นะครับ มาเรามาดูเล่มที่หนึ่งครับความยาวกับความกว้างนะครับไล่เลี่ยกันไปบวกลบนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเลือกก็ได้ให้ผมเลือกให้ก็ได้นะครับง่ายดีนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ แม่สวยจริงๆเป็นทรงออก คล้ายๆกับแคมป์ใบยาวๆหรือมาเชเต้ได้หมดนะครับ เนี่ยเหมือนกับมีดลาบด้วยนะครับ มาเราจะวัดความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับเอาตรงนี้กันแล้วกันนะครับ กึ่งๆของข้อของคอเนี่ยครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันอยู่ที่ หก มิลครับ ขอวัดแป๊บหนึ่ง สันอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ห้า มิลถ้าวัดตรงนี้ หก เอา ตรงนี้ก็แล้วกันครับอยู่ที่ ห้า มิลนะครับถ้าตรงนี้นี่ หก นะครับ เอากึ่งกลางหน่อยนะครับ ห้าจุดห้า ห้า มิลก็เล็กไป ห้าจุดห้า นะครับ สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล มันไม่ได้หนาจนเกินไปและไม่ได้บางจนเกินไปเนี่ยดูครับเป็นงานตีไล่ปลายเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ตั้งใจนำมาเสนอให้เพื่อนๆเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ตรงคอนี่เราไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อมันจะหักนะครับ ด้ามนี่ครับเป็นเชือกป่านขนาดเล็กสุดนะครับ แล้วก็ถักนะครับ ถักแล้วก็สอดเงื่อนไว้ด้านด้านในนี่ฮะที่ตรงนูนๆตรงนี้นะครับ มันจะมีเงื่อนหัวท้ายอยู่นะครับ ดึงหัวท้ายสลักเข้าไปนะครับ แล้วก็หยอดกาวทั้งใบและทำสีนะครับ สวยงามมาก อยากให้อยากให้ลองใช้ อยากให้เป็นเจ้าของนะครับ เทสคมนะครับ เทสคมดูนะครับ เอาเอาคมหวานๆเลยนะครับ มีซองใส่มีดให้ทุกเล่มนะครับ ราคา พันสองร้อย นะครับ แต่ว่ามันมันล้นเฟรมนะครับ เลยเอามาวางเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งอันนะครับ เล่มที่สองครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง ครับ เท่ากันนะครับ กว้าง หนึ่งจุดเก้า สันอยู่ที่ หก มิล อันนี้สันหนานิดนึงนะครับ หก มิล สวยมาก เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ ผิวซาตินมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ผิวซาตินมีดปกติมันจะเป็นเส้นแนวขวางลง แต่ว่าผิวซาตินจะเป็นเส้นแนวยาว เห็นไหมครับ ขัดแนวยาวนะครับ ขัดมือนะครับ สวยงามมาก แป๊บนึงนะครับ อ่าคมหวานๆนะครับ ที่คมมาดูติดกระดาษ ติดกระดาษนิดนึงอ่ะที่เป็นรอยอย่างเงี้ยครับ ที่ติดกระดาษนิดนึงก็คือ บางจุดของใบมีดอ่ะมันกระแทกกันนะครับ พอดีผมวางชิดกันนะครับ วางชิดกันแล้วมันกระแทก กระแทกกันแค่นิดเดียวมันก็เป็นเป็นรอยครับ พอเป็นรอยปุ๊บมันก็จะติดจะติดนิดๆหน่อยๆครับ เอาเดี๋ยววัดให้ดูอีกเล่มนะครับเล่มที่สามนะครับเล่มที่สามใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า สันอยู่ที่หกมิลครับ สันหกมิลทุกเล่มสวยมากนะครับ ท้องมันจะเว้าๆนิดๆนะครับเหมือนอีเน็บ เหมือนอีเหน็บยาวอ่ะ นะ แคมแคมยาวหรือมาเชเต้ยาวได้หมดนะ ได้หมด มันมีเสน่ห์นะมันสวยมาก อ่าเล่มที่สี่นะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสาม ประมาณนี้ครับ กว้าง หนึ่งจุดเก้า ครับสันอยู่ที่หกมิล อ่ามาดูนะครับว่าเวลาใส่ซองเสร็จนะครับ ปั๊บ มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ ผมขันน็อตให้สามตัวเลยนะครับ ถ้ามีดใหญ่เราต้องใส่น็อตให้สาม บางที่เอาตรงกลางออกเหลือแค่สองมันมันจะ ขยับเขยื้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องล็อกทั้งสามเลยนะครับ มีดใหญ่ต้องล็อกสามตัวสามจุดนะครับ ส่วนตัวแท่งสองแท่งนี้ถอดออกได้นะครับใช้ของแหลมปลายแหลมนะครับกดตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าไม่เอาออกก็ขยับตามเข็มขัดที่เรามี บางคนเข็มขัด กว้างแค่นี้ แล้วก็ ขยับรูนะครับบนหรือล่างเข้ามานะครับให้มันได้ขนาดเท่าเข็มขัดนะครับ แล้วตัวล็อกตัวใหญ่เนี่ยมันได้เปรียบหน่อยนะครับราคาแพงนะราคาแพงเวลาล็อกนะครับปุ๊บ ถ้าเราไม่อยากให้กดออกแบบนี้นะครับเราเลื่อนเห็นไหมครับ เลื่อนตรงนี้มาอีกด้านหนึ่ง เนี่ยมันจะมีคำว่า on off ติดตรงนี้นะครับ on off มาด้าน off ปุ๊บเนี่ยเรากด กดแล้วมันไม่ออกแล้วนะครับเนี่ย ไม่ออก ถ้ามาทางด้าน on ก็คือเปิดได้ นะครับ ใช้ได้นะครับคมหวานใช้ได้ ชุดนี้มีอยู่สิบเล่มนะครับมีอยู่สิบเล่ม เอามาวางไว้อยู่ที่สอง สี่ หก แปดเล่มนะครับแปดเล่ม นะครับแต่ว่ามันมีอยู่สิบนะครับขนาดเท่ากันทุกเล่มนะครับเหมือนกันเนี่ยดูจากสายตา อย่างกับฝาแฝดกันทั้งหมดเลยนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีอยู่แค่สิบเล่มเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับ